วาดกนก ขั้นตอนแรกร่างภาพด้วยดินสอขนาด 2B ใส่รายละเอียดตัวกนกตามความต้องการ ระบายสีทองทับลงบนลวดลายที่เราร่างภาพไว้ หลังจากสีทองแห้งแล้วก็เริ่มในการตัดเส้น สีตัดเส้นข้อควรสังเกต ใส่น้ำพอประมาณ เวลาลากเส้นแล้วไม่หนืดหรือข้นเกินไปและไม่เหลวเกินไป ถ้าข้นเกินสีอาจจะขาดไม่ติดต่อเนื่อง เหลวเกินไปก็จะทำให้เส้นสีทองที่ตัดลงไปไม่ขาดและไม่คมชัด หลังจากตัดเส้นตัวลายเสร็จแล้วถมพื้นด้วยสีตัดเส้น เพื่อเน้นให้ตัวลายเด่นชัดและจะได้เห็นช่องไฟในตัวลายอย่างชัดเจน จากนั้นไล่น้ำหนักสีโดยการใช้สีตัดเส้นผสมน้ำเยอะขึ้น จะได้มีมิติลองทำดูนะครับ